Read for Family 10 ข้อคิดจากหนังสือ Generations แนวคิดเรื่องคนรุ่นถัดไป สวัสดีค่ะ วันนี้มีเจจะมาสรุปข้อคิดจากหนังสือ Generations ซึ่งเขียนโดยอาจารย์ฮาวและอาจารย์ลีอา ศิษยาภิบาลอาวุโส ผู้ก่อตั้งคริสตจักร Heart of God ประเทศสิงคโปร์ค่ะ อาจารย์ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าเพื่ออนุชน จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 58 ข้อที่ 12 ที่กล่าวว่า เจ้าจะซ่อมเสริมรากฐานของคนหลายชั่วอายุขึ้นใหม่ จึงได้บุกเบิกคริสตจักร Heart of God ในปี 1999 จากอนุชน 9 คน หรือที่เรียกกันว่า หิน 9 ก้อน พวกเขาดูเฉยเมยในคริสตจักรเด็กเพราะโตเกินไป และเคว้งในการนมัสการของผู้ใหญ่เพราะเด็กเกินไปเช่นกัน เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะคะ การตั้งคริสตจักรที่สร้างโดยอนุชน เพื่ออนุชน และประกาศกับอนุชน ยังไม่ใช่กระแสหลักค่ะ และถูกตั้งคำถามด้วยว่าจะเป็นไปได้จริงหรือเป็นไปตามพระคัมภีร์หรือเปล่า ประมาณ 10 ปีให้หลัง แนวคิดเรื่องคนรุ่นถัดไปเริ่มถูกยอมรับมากขึ้น อาจารย์ฮาวได้รับเชิญไปพูดในการประชุมประจำปีครั้งที่ 5 ของ World Evangelical Alliance หรือ WEA และนับจากปี 2009 เป็นต้นมา คริสตจักร Heart of God ได้เปิดบ้านให้ศิษยาภิบาลและผู้นำกว่า 1,200 คน จาก 270 กว่าคริสตจักร 30 ประเทศทั่วโลก มาดูงานภายใต้กิจกรรมที่ชื่อว่า HOGCX หรือประสบการณ์ที่คริสตจักร Heart of God ซึ่งจัดมาแล้วถึง 31 รอบก่อนที่จะเขียนหนังสือ Generations ขึ้นมาค่ะ และที่จริงแล้วผู้เข้าร่วมงาน HOGCX นี่เอง ที่เป็นคนหนุนใจให้อาจารย์ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเป็นงานเขียน เพื่อพวกเขาจะได้นำกลับไปส่งต่อยังคริสตจักรของตนได้อย่างครบถ้วนไม่ตกหล่น หนังสือ Generations จึงถูกเขียนขึ้นในช่วงที่คริสตจักร Heart of God ครบรอบ 20 ปี และตีพิมพ์ออกมาในปี 2022 ค่ะ เป็นเรื่องราวของเด็กๆ ที่สร้างคริสตจักรระดับโลก เป็นหนังสือที่มีเจตั้งตารอ และได้เสนอให้องค์กร GCA แปลเป็นภาษาไทย ขอขอบคุณองค์กร GCA สำหรับการแปลและตีพิมพ์มาณที่นี้ด้วยค่ะ แนวคิดเรื่องคนรุ่นถัดไปที่จะได้ฟังต่อไปนี้นะคะ จึงไม่ใช่แค่ความคิดจินตนาการที่เลื่อนลอยไร้การพิสูจน์ แต่ถ่ายทอดออกมาจากประสบการณ์ที่ทำจริง ทดสอบแล้วกว่า 20 ปี มีผลลัพธ์จับต้องได้ มีเรื่องเล่าและคำพยานมากมาย ซึ่งเป็นหลักฐานว่าอนุชนสามารถสร้างคริสตจักรที่เข้มแข็งได้ ในบางแง่มุมคริสตจักรอนุชนก็คล้ายคริสตจักรทั่วไปค่ะ ที่มีการสร้างสาวก เพียงแต่มีการทรงเรียกที่เจาะจงกับกลุ่มอนุชนเป็นพิเศษ เหมือนแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะสาขา ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะเรียนรู้และนำไปพัฒนากลุ่มอนุชนในคริสตจักรของเราได้ค่ะ 10 ข้อคิดจากหนังสือ Generations ภาค 1 แนวคิดเรื่องคนรุ่นถัดไป วิธีการขยายคริสตจักรให้เด็กลงและเข้มแข็งขึ้น 1. ขาดคนแค่เพียงรุ่นเดียว ความเชื่อคริสเตียนก็สูญพันธุ์แล้ว เราคงเคยได้ยินมานะคะว่าหลังสงครามเกาหลี คริสเตียนเกาหลีใต้เพิ่มจาก 4% เป็น 34% เพิ่มถึง 30% เลยทีเดียว แต่ในปี 2015 จำนวนคนกลับลดลงเหลือ 22% และอนุชนที่อายุระหว่าง 10-19 ปี มีเพียง 3% เท่านั้นค่ะที่ยอมรับว่าตนเองเป็นคริสเตียน เป็นสถิติที่ต่ำกว่าก่อนสงครามซะอีก ถ้าหมดรุ่นปู่ย่าตายายและรุ่นพ่อแม่ไปแล้ว ความเชื่อของคริสเตียนเกาหลีใต้อาจจะแย่ยิ่งกว่าก่อนสงครามนะคะ อินโดนีเซียก็คล้ายคลึงกันค่ะ เคยเพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่า จาก 6 ล้านกว่าคนเป็น 12 ล้านกว่าคน แต่ทุกวันนี้กำลังสูญเสียคนรุ่นใหม่ คริสตจักรนับแสนแห่งค่อยๆปิดตัวพันธกิจอนุชนไปกว่า 85% เลยทีเดียว ไม่ต้องพูดถึงยุโรปตะวันตกที่สูญเสียอนุชนไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่มหาวิหารที่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวมากกว่าผู้เชื่อ หลายแห่งถูกขายกลายเป็นร้านอาหารและคลับ มรดกจึงไม่ใช่สถานที่หรือสิ่งของที่เราฝากไว้ แต่เป็นคนที่เราฝากไว้ค่ะ ออสเตรเลียมีคริสตจักรที่มีชื่อเสียงมากมาย โดยเฉพาะมีการนมัสการที่คึกคักทันสมัย เลยเข้าใจกันว่าน่าจะเต็มไปด้วยอนุชน แต่ปรากฏว่าอายุเฉลี่ยของคนในคริสตจักรอยู่ที่ 53 ปีค่ะ อีกไม่กี่ปีก็ถึงวัยเกษียณแล้วนะคะ เป็นสถิติที่น่าสนใจมาก เราน่าจะลองคำนวณอายุเฉลี่ยของคริสตจักรกันดูว่าอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะทุกวันนี้คริสตจักรที่เต็มไปด้วยผู้อาวุโสกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆทั่วโลก แน่นอนค่ะว่าเรารักผู้อาวุโสนะคะ แต่อย่าปล่อยให้คริสตจักรเติบโตไปตามธรรมชาติเข้าสู่ความแก่ชรา เพราะจะเกิดปัญหาช่องว่างระหว่างวัย และส่วนที่ขาดหายไปก็คือวัยรุ่นหรือคนหนุ่มสาวนั่นเอง ถ้าเป็นคริสตจักรใหญ่ปัญหาก็คงไม่รุนแรง แต่ถ้ามีหลักร้อยจะเริ่มรู้สึกถึงผลกระทบจากช่องว่างนี้ ยิ่งถ้าคนหนุ่มสาวต้องย้ายออกไปเรียนต่อ หรือย้ายที่ทำงาน ปัญหาการขาดกำลังคนก็ยิ่งชัดเจนขึ้น แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวค่ะ จนกระทั่งปัญหาได้เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นการขยายคริสตจักรจึงไม่ใช่แค่ทำให้ใหญ่ขึ้นเท่านั้น แต่ควรทำให้เด็กลงและเข้มแข็งขึ้นด้วย เพราะการส่งต่อความร้อนรนสู่รุ่นถัดไป จะเป็นการขยายขอบเขตให้พันธกิจที่เราทำอยู่มีผลกระทบยืนยาวกว่าเดิม เราจะต้องมียุทธศาสตร์ในการประกาศเพื่อให้มีอนุชนอายุ 13-16 ปีอยู่ในคริสตจักรเสมอ 2. อนุชนเป็นตัวหลักไม่ใช่ตัวรอง โดยส่วนใหญ่พันธกิจอนุชนมีบทบาทเสมือนเป็นพี่เลี้ยงเด็กทำให้พวกเขายุ่งเข้าไว้ให้ความบันเทิงทำให้พวกเขามีความสุขอย่าสร้างปัญหาเป้าหมายก็คือให้พวกผู้ใหญ่ร่วมการนมัสการได้อย่างเต็มที่เด็กและอนุชนจึงดูเหมือนไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายหลักในระดับที่โตขึ้นมาหน่อยงานอนุชนเป็นเหมือนขั้นบันไดไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นตามลำดับชั้นของคริสตจักรศิษยาภิบาลอนุชนจึงมักเปลี่ยนคนบ่อยๆเป็นที่รู้กันโดยนัยว่าเป็นพันธกิจสำหรับมือใหม่ให้ได้ลองผิดลองถูกอนุชนก็เลยกลายเป็นหนูทดลองโดยไม่ได้ตั้งใจทั้งทั้งที่วัยนี้เป็นวัยที่เปราะบางไม่มั่นคงและมีอิทธิพลมากที่สุดค่ะลองหันกลับมามองสังคมไทยนะคะก็เหมือนจะมีรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่มีต่อเด็กไม่แตกต่างกันจึงมีสุภาษิตสำนวนไทยที่ว่าคบเด็กสร้างบ้านเด็กกะโปโลเด็กมักจะถูกมองเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือขาดประสบการณ์ไม่ค่อยรับผิดชอบใช้การไม่ได้อันที่จริงแล้วอนุชนมีดีมากกว่าที่เห็นหากมองให้ดีจะพบว่าอนุชนมีเวลาและพลังงานล้นเหลืออนุชนใช้เทคโนโลยีคล่องอนุชนคิดนอกกรอบและบางครั้งก็ฝันใหญ่กว่าผู้ใหญ่อนุชนสอนได้และซื่อตรงกับสิ่งที่เรียนรู้มาและอนุชนมีเวลาในการรับใช้ที่ยาวนานกว่าค่ะพระเจ้าทรงเรียกหลายคนตั้งแต่เป็นอนุชนเยเรมีถูกเรียกให้เป็นผู้เผยพระวจนะตอนอายุ 16 ปีดาวิดถูกเลือกเป็นกษัตริย์ตอนอายุ 17 ปีนอกจากเปโตรที่ถูกเรียกตอนอายุ 21 ปีสาวกคนอื่นๆถูกพระเยซูเรียกเมื่อเป็นวัยรุ่นกันทั้งนั้น อนุชนจึงเป็นวัยที่สำคัญในสายพระเนตรพระเจ้าเป็นตัวหลักไม่ใช่ตัวรองค่ะ 3. คนรุ่นถัดไปไม่ได้มาแทนที่แต่มาเสริมทัพคำว่า Generations บนปกหนังสือเน้นที่ตัว S ท้ายคำหมายถึงคนรุ่นถัดไปหลายระดับชั้นมีผู้นำหลายระดับในช่วงเวลาเดียวกันในคริสตจักร Heart of God จะมีคำว่า Deep Bench เป็นคำที่ยืมมาจากศัพท์ทางกีฬาที่อาจารย์ลีอาชื่นชอบหมายถึงมีตัวสำรองหลายคนนั่งรออยู่บนม้านั่งข้างสนามพร้อมที่จะถูกเรียกเข้าไปเปลี่ยนตัวกับผู้เล่นในสนามเมื่อไหร่ก็ได้และเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือมีทักษะทัดเทียมกันการเปลี่ยนตัวจึงไม่ได้ทำให้มาตรฐานลดลงในคริสตจักร Heart of God จึงมีการอบรมกำลังเสริมในคริสตจักรเสมอทุกแผนกจะมีอย่างน้อย 3 ทีมเช่นทีมนมัสการ 3 ทีม ทีมมีเดีย 3 ทีม ทีมต้อนรับ 3 ทีม ทีมที่ 1 จะรับใช้ในคริสตจักรหลัก ทีมที่ 2 อบรมลูกทีมหน้าใหม่ หรือไปทำพันธกิจภายนอก และทีมที่ 3 หยุดพักค่ะ ทั้ง 3 ทีมจะสลับบทบาทหมุนเวียนกันไป การสร้างกำลังเสริม 3 ทีมมีข้อดีหลายอย่าง 1 ก็คือทำให้ไม่ขาดผู้รับใช้ เพราะมีทีมสำรองมากมาย 2. สามารถส่งออกไปทำพันธกิจได้โดยไม่กระทบกับคริสตจักรแม่ เพราะทีมสำรองที่มีมาตรฐานก็ยังคงอยู่ และ 3. คนที่รับใช้อยู่จะไม่หมดไฟ เพราะมีคนคอยสลับสับเปลี่ยนจึงรับใช้ได้นาน เมื่ออนุชนอายุมากขึ้น มีภาระหน้าที่การงานมากขึ้น หรือต้องดูแลครอบครัว ลูก อาจไม่ค่อยมีเวลารับใช้ได้เท่าที่เคยทำ แต่เขาก็ยังมีพื้นที่ให้สามารถรับใช้ได้อยู่ ในระดับที่เหมาะสมในทุกช่วงชีวิต การรับใช้จึงไม่มีวันหมดอายุ และยังมีโอกาสเพิ่มพูนทักษะใหม่ๆ เช่น จากเดิมที่เล่นเบสอย่างเดียวก็กลายเป็นผู้ฝึกสอนเบส และพัฒนาต่อยอดเป็นผู้นำนมัสการ สมาชิกจะถูกสร้างท่าทีในใจให้เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวค่ะ ใจกว้างเปิดโอกาสให้ลูกทีมที่เด็กกว่าเข้ามา เพราะเขารู้ว่าทีมใหม่ไม่ได้มาแทนที่ แข่งขันหรือคุกคาม แต่มาดันคนรุ่นก่อนให้สูงขึ้น2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 2 ชี้เห็นว่ามีผู้เชื่ออย่างน้อย 4 รุ่นรับใช้ร่วมกัน นั่นคือเปาโล ทิโมธี คนซื่อสัตย์และคนอื่น จงมอบคำสอนเหล่านั้นซึ่งท่านได้ยินจากข้าพเจ้าต่อหน้าพยานหลายๆคน ไว้กับบรรดาคนซื่อสัตย์ที่สามารถสอนคนอื่นได้ด้วย เห็นไหมคะว่าแนวคิดเรื่องคนรุ่นถัดไป ไม่ใช่การสืบทอด แทนที่หรือเปลี่ยนตัวผู้นำ ผู้นำที่แก่กว่ายังคงรับใช้เคียงบ่าเคียงไหล่กับคนรุ่นใหม่ที่มาเสริมทัพค่ะ 4. อนุชนเป็นผู้นำในวันนี้ไม่ใช่แค่ผู้นำของวันพรุ่งนี้ สมมุติว่ามีเด็ก9 ขวบคนหนึ่งเดินมาหาคุณและบอกว่าเขาอยากจะตีกลอง แต่ขาเขายังไม่ถึงเราจะตอบสนองยังไง คนส่วนใหญ่อาจตอบว่ารอหนูโตก่อนนะ วันหลังค่อยมาใหม่ แต่สำหรับอาจารย์ลีอา เธอแนะนำให้เขาเล่นเบสแทน 3 ปีผ่านไปเขาก็ได้เปิดตัวในฐานะมือเบสของรอบนมัสการหลักด้วยวัยเพียง 11 ปีค่ะ ไม่ใช่เวทีคริสตจักรเด็กนะคะ แต่เป็นรอบหลักที่มีคนนับพันเข้าร่วม นี่เป็นเรื่องจริงของเวยซีซึ่งปัจจุบันอายุ 23 ปีแล้ว มีประสบการณ์เล่นเบสมามากกว่า 10 ปี เป็นผู้นำนมัสการ และเป็นผู้ฝึกมือเบสรุ่นเยาว์อีกมากมาย ถ้าคุณทำเหมือนอนุชนเป็นเด็ก คุณจะได้ทารก ถ้าคุณนำอนุชน คุณจะได้ผู้นำค่ะ การที่เด็กสักคนหนึ่งจะเดินมาหาเราต้องอาศัยความกล้าแค่ไหน และจะมีเด็กสักกี่คนที่อาสาตัวรับใช้พระเจ้า ทำไมเราไม่รักษาเขาไว้ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป ถ้ารอให้เขาโตกว่านี้ อายุมากกว่านี้ ถึงตอนนั้นกลับกันนะคะ เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ร้องขอ หรือแม้แต่ติดสินบนให้เขารับใช้ เพราะมันอาจจะสายเกินไปแล้วสำหรับเด็กชาวยิว พวกเขาจะได้เข้าพิธีบามิสวา เมื่ออายุ 13 ปี เป็นการยอมรับต่อสาธารณชนว่าเป็นผู้ใหญ่ค่ะ น่าสนใจนะคะ ในพระคัมภีร์วัยรุ่นจะถูกปฏิบัติเป็นเหมือนผู้ใหญ่ตอนต้น ในตอนนี้เรากำลังมองอนุชนเหมือนที่พระเจ้ามองหรือเปล่า ช่วงอายุ 13 ถึง 22 ปีจึงเป็นโอกาสสำคัญ ถือเป็นจุดพลิกผันในการพัฒนาความเป็นผู้นำค่ะ เกรตา ธันเบิร์ก เริ่มเคลื่อนไหวเรื่องสภาพภูมิอากาศในระดับโลกตอนอายุ 15 ปี โจชัว วอง เริ่มต้นเคลื่อนไหวนำการประท้วงในฮ่องกงตอนอายุ 15 ปีเช่นเดียวกัน นี่คือเหตุผลที่เราควรสนับสนุนให้อนุชนนำเดี๋ยวนี้ ลุกขึ้นรับใช้พระเจ้าตอนนี้ สุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 6 จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่เขาจะไม่พรากจากทางนั้น อีกครั้งนะคะ ถ้าคุณทำเหมือนอนุชนเป็นเด็ก คุณจะได้ทารก ถ้าคุณนำอนุชน คุณจะได้ผู้นำค่ะ และ 5 ให้อำนาจกับอนุชนไม่ใช่ให้ความบันเทิง ผู้คนมักสงสัยกันว่าคริสตจักร Heart of God เลี้ยงดูคนหนุ่มสาวนับพันให้รับใช้พระเจ้าได้ยังไง คำตอบอยู่ในคำถามง่ายๆ เด็กจะเลือกเตะฟุตบอลหรือดูฟุตบอลมากกว่ากัน เด็กต้องการเป็นผู้เล่นมากกว่าผู้ชมค่ะ โรงเรียนเข้าใจเรื่องนี้และเชิญพ่อแม่มาดูลูกแข่งกีฬา ชมการแสดง แต่คริสตจักรกลับทำหน้าที่สลับกัน ถ้ากิจวัตรของอนุชนคือการเป็นผู้ชมในคริสตจักร ในที่สุดพวกเขาก็จะเบื่อ เริ่มหลบหนี พาไปหาหมอฟันอาจจะง่ายกว่าพาไปโบสถ์ คริสตจักร Heart of God จึงให้อนุชนมีส่วนจัดการทุกอย่าง มันง่ายกว่ามากเมื่อให้เขาเป็นผู้เล่น ไม่ได้เป็นผู้ชม สมมุติว่าเราต้องการฝึกนักฟุตบอล แต่เราให้เขานั่งดูข้างสนามมาตลอด แล้วก็คาดหวังว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะดาวรุ่งเมื่อโตขึ้น เด็กจะต้องผ่านการฝึกฝน เตะแข่งกันในสนามจริง ตั้งแต่รุ่นอายุของตัวเอง เน้นสนามจริงนะคะ ถึงจะไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่เก่งกาจได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้อนุชนมาร่วมงานเฉยๆ มาดูเพื่อนจับงานรับใช้นิดๆหน่อยๆ พอเป็นพิธี หรือถูกจำกัดขอบเขตให้อยู่แค่งานบางอย่าง เช่น ดนตรีหรือร่ายรำ ที่จริงแล้วทุกแผนกทุกโครงการทุกพันธกิจต้องมีเสียงของอนุชน อนุชนต้องอยู่ในแนวหน้า เป็นผู้จัดการดำเนินงานจริง ตั้งแต่ชื่องาน เพราะเด็กเป็นคนชวนเพื่อนมา เขาจะบอกได้ว่าชื่อไหนน่าสนใจสำหรับวัยของเขา รวมไปถึงการวางแผน จัดค่าย คุมเสียง ทำงานกับกล้องถ่ายทอดสด คนที่ไปเยี่ยมคริสตจักร Heart of God มักเห็นว่ามีการใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย อันที่จริงแล้วมันมีเพื่อให้เด็กได้มีส่วนร่วม เราเปิดโอกาสให้เขาได้รับใช้และพัฒนาตัวเองขึ้นมา ดังนั้นถ้าเรียงลำดับความสำคัญ เด็กมาก่อน สิ่งอื่นมาทีหลังค่ะ ชาแมนเป็นอนุชนที่เริ่มต้นงานคุมสื่อตั้งแต่อายุ 12 จนถึง 20 ปี ยังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย แต่สามารถทำงานแบบมืออาชีพในพันธกิจสื่อ 8 อย่าง ขณะเดียวกันก็นำกลุ่มอนุชน 70 คน และเรียนได้เกรดเฉลี่ย 3.9 นะคะ มีความเข้าใจผิดว่าอนุชนต้องการความบันเทิงมากกว่าฝ่ายวิญญาณ เลยทำพันธกิจกับอนุชนแบบสโมสร ป้อนความบันเทิง กิจกรรม เกมส์ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นเครื่องมือที่ดี แต่อนุชนที่รอรับฝ่ายเดียวจะกลายเป็นผู้บริโภคค่ะ พวกเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า การสร้างคริสตจักรเป็นเรื่องของคนวงในที่เติบโตแล้ว เป็นกลุ่มปิดสำหรับมืออาชีพเท่านั้น คนธรรมดาเข้าไม่ถึง ก็เลยฝากคริสตจักรไว้กับพวกผู้ใหญ่ จงแสดงให้คนหนุ่มสาวเห็นว่าเราต้องการพวกเขา ให้พวกเขามีส่วนร่วม เพื่อจะมีความเป็นเจ้าของพันธกิจ และกลายมาเป็นผู้สร้าง ในช่วงล็อกดาวน์อนุชนของคริสตจักร Heart of God ไม่ได้ตั้งท่าเป็นฝ่ายรับจากคริสตจักรนะคะ พวกเขาถูกฝึกมาให้เป็นผู้สร้างและสร้างสรรค์การนมัสการออนไลน์ ด้วยบรรยากาศที่สดใหม่ ตื่นเต้น ร้อนรน และสนุกสนานตามจุดเด่นของวัย ข้อดีของการจัดประชุมออนไลน์ก็คือ สามารถเข้าถึงคนจำนวนมากขึ้นทำให้มีผู้เชื่อหลั่งไหลเข้ามา ดังนั้นการเติบโตของคริสตจักรจึงไม่หยุดชะงัก แต่กลับขยายออกไปอย่างมากในช่วงล็อกดาวน์อนุชนต้องการรับรู้ว่าพวกเขามีโอกาสและความสามารถที่จะสร้างความแตกต่าง ให้อนุชนสร้างคริสตจักรในขณะที่เราสร้างสาวก อนุชนที่ได้รับอำนาจจะกลายเป็นผู้สร้าง อนุชนที่ได้รับความบันเทิงจะกลายเป็นผู้บริโภค และทั้งหมดนี้คือข้อคิด 5 ข้อจากหนังสือ Generations มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับข้อที่ 6-10 สามารถรับฟังในคลิปถัดไป กดติดตามช่อง Read for Family มีเจชวนฟังรอไว้เลยค่ะ
เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
Read for Family มีเจชวนฟัง